สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง EzmallbyAthlons นะครับ เป็นร้านค้าออนไลน์บน Shopee และ Lazada นะครับ เพื่อนๆเคยมีปัญหาแบบนี้ไหมฮะ อุปกรณ์ส่วนใหญ่ที่ใช้ในรถยนต์เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ชาร์จไฟแบบอันนี้นะครับ ก็คือไปชาร์จกับเต้าจุดบุหรี่ในรถนะฮะ ร้อยละร้อยเลยก็ว่าได้นะฮะ อาจจะมีบางอันที่เป็น ยู เอส บี นะฮะ ซึ่งถ้าสมมุติในรถเราไม่มีไอตัวแปลง Cigarette to ยู เอส บี port ก็จะชาร์จไม่ได้นะฮะ แต่คราวนี้มาเข้าเรื่องก่อนว่ามันมีอุปกรณ์หลายอย่างที่เราอยากใช้ในรถ แล้วก็เอาไปใช้ข้างนอกด้วย ข้างนอกในที่นี้อาจจะเป็นบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ แต่แน่นอนว่าถ้าหัวชาร์จเป็นอย่างเงี้ย มันหาเต้าเสียบไม่ได้หรอกครับนะเพราะว่าที่บ้านส่วนใหญ่ปลั๊กธรรมดาก็ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หรือเป็น ยู เอส บี port นะครับ แต่ถามว่าถ้าเราต้องการใช้งานอย่างนั้นน่ะ จะทำยังไงนะครับ นี่เลยครับ แอดมินมีคำตอบนะฮะ นั่นก็คือตัวอะแดปเตอร์แปลงไอ้เจ้า Cigarette Socket นะฮะ หรือเต้าจุดบุหรี่ในรถนะฮะ ให้เป็นหัวต่อแบบ ยู เอส บี นะฮะ หรือจะเรียกให้ถูกต้องก็คือ ยู เอส บี เป็น Cigarette Socket นะฮะ เพราะว่ามอง Input มาทางนี้นะฮะ เริ่มแรกนะฮะ โอเค จะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะฮะ อันนี้ฮะ ถ้าสมมุติเราเอาอุปกรณ์ที่ใช้ในรถที่เป็นที่ชาร์จแบบ Cigarette นะฮะ อันนี้ฮะ พอเสียบเจ้าอะแดปเตอร์อันนี้ก็จะกลายเป็นหัว ยู เอส บี แล้วก็เอาไอ้ ยู เอส บี อันเนี้ยไปเสียบ ยู เอส บี port ที่บ้านหรือที่ไหนๆได้หมดนะฮะ ในที่นี้ก็คือเป็น ยู เอส บี จากเจ้าตัวปลั๊กนะฮะ จะกระแสกี่แอมป์ก็ได้นะฮะ อ่า พอเสียบเสร็จโอเคก็ใช้งานได้นะครับ อุปกรณ์ที่เคยใช้งานในรถที่เป็นหัวอย่างเงี้ย charger แบบ cigarette นะฮะ หรือที่จุดบุหรี่เนี่ย ก็สามารถนำมาใช้งานในบ้านได้แล้วนะฮะ ก็ไม่มีอะไรง่ายๆอย่างนี้นั่นเองนะฮะ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ด้านล่างนะฮะ ถ้าเห็นว่าคลิปมีประโยชน์ก็รบกวนช่วยกดถูกใจ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ